โอ้โห โอ้โห นี่ นี่ นี่สองศูนย์ครับสองศูนย์นะครับ เพราะว่าถ้าสามศูนย์เนี่ยเป็นสามสิบสามสิบแปลว่ายังแจ๋วก็เลยแจ๋วจนหน้าจีบนะครับ ทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่คอร์ตวัดอัมนะครับผม นี่ทีมนี้เพิ่งออกไปนะครับ มีมิสเตอร์กันกับยูโรกำลังเข้าไปนะครับ แล้วฝั่งนี้นะครับแชมป์เก่านะครับ เป็น พีกับเจครับ แล้วก็กองเชียร์ครับ เมื่อกี้คุณว่าไงนะครับ
เราสองคนอะไรเทียมทานนะครับ
ใช่ครับ เพราะเมื่อกี้หลังก่อน
หมออยู่หมออยู่
คือคือคือก่อนที่เราจะมาถ่ายคือเราชนะไปประมาณห้าครั้งติดนะครับ ใช่ไหมครับ ประประมาณห้าครั้งใช่ไหมครับ
หนึ่งศูนย์
เก่งครับ เราเก่งครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เราเราเราชนะไปกี่ครั้งครับเมื่อกี้ประมาณ
อ๋อเยอะจนนับไม่ถูกเลยครับ
แน่นอนครับ ก็แน่นอนครับ ด้วยด้วยด้วยความที่ว่าผมเหนื่อยมาก แล้วผมอยากจะพักแล้วผมเลย ตั้งใจตีให้โดนเน็ตเพื่อที่จะออกมายืนข้างสนามนี้ครับผม
เข้าใจได้
อันนั้นก็คือเป็นเรื่องปกติของคนที่อยากจะพักแค่นั้นเองครับ
ใช่ครับ
คิดคิดแคทครับ เฮ้ย
เราเล่นกันน่ารักน่ารัก
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ย แล้วผมก็อยู่ข้างบน
คนเหรอไม่
ครับผม
คุณคือคนที่เหนือกว่าพวกมันทุกตัว
ใช่ครับ ผมคือจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร แล้วผมกำลังถ่ายคลิปเพื่อนๆกำลังตีแบตอย่างน่าขำขัน แล้วเขาก็ทำลูกขนไก่ตกไปแล้วครับ
หนึ่งศูนย์เนี่ย
หนึ่งศูนย์ครับ หนึ่งศูนย์แล้วนะ ใช่
ใช่ครับ
เราคู่กันใช่ไหมครับโล
อ่าคู่กันแล้วไงครับ
เพราะเราเป็นพี่น้องครับ
เฮ้ยเอ้าหนึ่งหนึ่ง
เอ้าหนึ่งเท่า
สองศูนย์นี่
สองศูนย์ครับสองศูนย์นะครับ เพราะว่าถ้าสามศูนย์เนี่ยเป็นสามสิบสามสิบแปลว่ายังแจ๋ว ก็เลยแจ๋วจนหน้าจีบนะครับ ทุกคน
อะไรกันนี้
ตลกไหมครับ โอ้โห โอ้โห นี่ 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 หยอดหยอดหยอด
อ่ะสองสองนี่
นี่นะครับ โอ้โห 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 บุษบันหันแหลก โอ้โห โอ้โห เอ้า ลงไปแล้วครับ
คุณเอกครับ
ครับผม
เมื่อกี้ผมดู story มันมีคนแบบว่าถ้าเรา reply story เราจะจีบเขาติดได้เลย
จริงเหรอครับ
จริงครับ
ว้าว
ได้เลยไหม
งั้นเราต้องหา reply story แล้วครับ
เราสนใจ reply story น้องเขาดีไหมครับ
เสิร์ฟ เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ เอ้าลื่นเหรอครับ เก่งเก่งลื่นเหรอครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ยสี่สองเลย
คนเรานะครับ ใช้ชีวิตที่คุ้มค่านะครับ มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำนะครับ
ใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะครับคุณหนุ่ม
อันนี้คือเราต้องไปแล้วครับ คุณโล
คุณส่งต่อกล้องให้คุณเก่งสักทีเถอะ
<laughs> ผมต้องลงแล้วครับ
แล้วคุณถ่ายอะไรเนี่ย
ผมถ่ายตอนผมกำลังลง ผมกลัวลื่นจังเลย
A few minutes later.
ผมหลังจากที่ผ่านไปประมาณสามนาทีครับ หลังจากที่ผมได้ไปเล่น แล้วผมก็ออกมาอีกแล้วครับ ด้วยด้วยพลังความเก่งกาจของผมนะครับ กับเพื่อนโลครับ คือเราเวลิกูดมาก นะครับ เราก็จะมา
เก่งครับออกออกจากสถานด้วยครับ
เราเราผมจะต้องเกาะติดสถานการณ์ของผมเป็นตากล้อง
ออกจากสถานด้วยครับ อ๋อ
ลงนี้เลยพี่แก เฮ้ย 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 ดีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปือ ทุกคนครับช่วยช่วยผมด้วยครับผมโดนลูกขนไก่อัดครับ
กูจะเอาไม้แบต
<laughs> นี่ครับ นี่คือการเก็บอินเสิร์ต
กูไม่ใช่อินเสิร์ต
<laughs> จบแล้วเหรอครับ ครับผม ก็ขอจบ vlog ที่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะผมกำลังจะไปโอน้อยออก